อะอย่างที่บอกไปกำแพงเพชร กำแพงเพชรเป็นอะไรยังไงคุณผู้ชมนะคะ เนื้อมาแล้วก็เจอเนื้อข่าวแล้วนะคะ ผู้สมัครสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งของพรรคก้าวไกลไปไหนล่ะคะเขาลงพื้นที่หาเสียงบริเวณหน่วยคัดเลือกทหารอำเภอเมืองกำแพงเพชร ชูนโยบายอะไรคุณผู้ชม ยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่ศาลาการประเรียน วัดพระบรมธาตุนครชุม พระอารามหลวง ตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยคัดเลือกทหารใช่ไหมคะของอำเภอเมืองกำแพงเพชร คุณสุกิจศุภกิจเจริญผู้สมัครสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้เนี่ยเป็นการชวนประชาชนนะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นต่อข้อเสนออะไร ยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร โดยผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ กระจายทำกิจกรรมรณรงค์ในลักษณะเดียวกันแบบนี้แหละในเขตเลือกตั้งของตัวเอง ซึ่งหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล จะตั้งเป้าว่าจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารภายในหนึ่งปี เพื่อให้เมษาปีนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องมีคนจับใบดำใบแดง หรือว่าต้องมีคนเป็นทหารทั้งที่ไม่อยากเป็นนั่นเองนะคะ ผู้สมัครสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งเนี่ยยังบอกว่าเหตุผลที่พรรคก้าวไกลเสนอการยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร เพราะว่าระบบเกณฑ์ทหารทำให้เกิดความสูญเสียในสองระดับด้วยกัน สูญเสียเสรีภาพนะเรื่องของปัจเจกบุคคล แล้วก็สูญเสียเรื่องของนะการก้าวหน้าทางการงานอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของว่าที่สสกันหน่อยนะคะว่ามีข้อเสนอแนะนโยบายเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง
ตรงๆเลยก็คือยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนะครับโดยเราจะเปลี่ยนให้เป็นสมัครเองนะฮะและอยู่ต่อได้เรื่อยๆจนถึงยศพันโทนะครับที่สำคัญก็คือว่าจะให้เป็นทหารอาชีพเป็นข้าราชการซึ่งจะมีสวัสดิการไปถึงครอบครัวด้วยนะครับจะทำให้เขามีความมั่นคงยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ลดปัญหาเรื่องพ่อแม่ถูกทอดทิ้งนะครับบางคนต้องดูแลพ่อแม่ดูแลคนแก่ติดเตียงหรือบางคนมีลูกน้อยเพิ่งแต่งงานก็ต้องไปเป็นทหารซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้สูญเสียทางเศรษฐกิจมากและจริงๆโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับเขาก็ไม่ได้รบกันด้วยพลทหารเขารบกันด้วยขีปนาวุธนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเราเป็นพรรคแรกนะที่ประกาศตอนนี้ก็มีหลายพรรคเห็นด้วยนะครับเช่นเพื่อไทย
วันนี้เดินพบกับเยาวชนที่มาคัดเลือกเขาเขาเห็นด้วยกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ไม่อยากเป็นทหารที่ถามมานะครับไม่เคยมีใครบอกว่าอยากเป็นนะครับเพราะถ้าเขาอยากเป็นเนี่ยเขาก็จะสมัครเองนะฮะเพราะฉะนั้นนโยบายเนี่ยมันควรจะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับและถ้าใครอยาก ให้พรรคเราเข้าไปบริหารประเทศนโยบายนี้ เราทำแน่นอนครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายใช่ไหมคะที่ทางด้านของว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลเองเขาก็บอกว่าเขาก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่ไหมไม่ใช่เพียงแค่ในพื้นที่ของกำแพงเพชรนะคะที่ทางด้านนะคะของคุณสุกิจศุภกิจเนี่ยเขาได้มีการออกไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาก็ได้มีการนะคะไปพูดคุยกับ หลายๆพื้นที่ว่าที่ผู้สมัครสสแต่ละพื้นที่เขาก็ไปพูดคุยคุณผู้ชมล่ะคะถามคุณผู้ชมกันหน่อยเนาะคุณผู้ชมรับชมจากหลากหลายพื้นที่เลยนะพูดคุยเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันเข้ามาได้ว่าสีสันของบ้านคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างอยากจะให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารไหมก็พูดคุยกับก้อยเข้ามาได้นะคะเอาไปกันต่อนะคะคุณผู้ชมนะจากกำแพงเพชรจากกำแพงเพชรพาคุณผู้ชมไปดูที่อุบลราชธานี อุบลราชธานีเป็นจังไดคะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศการเกณฑ์ทหารได้หนีของปีหกหกที่หอประชุมอำเภอเขื่อง วันนี้เนี่ยมีชายหนุ่มที่ต้องเข้ารับการคัดเลือกกว่าห้าร้อยคน เพื่อไปคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการ นะประจำปี นะหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนตอนนี้มีผู้สมัครเข้าเป็นทหารแล้วสิบเจ็ดคนนะจ๊ะ ปรากฏว่านอกจากที่มีชายไทยเนี่ยเข้าไปเป็นตัวเลือกไปคัดเลือกแล้วยังมีนะคะ สาวประเภทสอง แอล จี บี ที คิว เข้ารับการเกณฑ์ทหารจำนวนสิบคน ไหนดูซิ เป็นสีสันใช่ไหมเป็นสีสันในช่วงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมหลายพื้นที่ก็เกณฑ์ทหารกัน นะคะหลายพื้นที่ก็เกณฑ์ทหารกันเราก็จะเห็นสีสันตรงนี้โอ้ยน่ารักนะคะสวยงามเลยแต่ละคนแต่ละท่านนะที่ก็เข้ามานะคะแล้วก็มีแพทย์ทหารเนี่ยเขาก็ไปตรวจพูดคุยนะคะกับสาวประเภทสองเพราะว่าก็ต้องทำการตรวจเรื่องของฮอร์โมนนะคะยกเว้นให้กับบรรดาสาวประเภทสองที่แปลงเพศมาแล้ว หรือว่ามีระดับฮอร์โมนที่เป็นหญิงไม่ต้องเข้า การเกณฑ์ทหารหรือว่าการเป็นทหารนั่นเองค่ะ คนนี้มาในชุดเดรสลายดอกสวยงามเลยทีเดียวหุ่นดีเลยนะจ๊ะนะคะ นะคะ คุณยานินสายธนูค่ะสาวประเภทสองที่เข้ารับการคัดเลือกก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารเช่นเดียวกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเองก็ลงพื้นที่ก็ได้มีการไปพูดคุยนะคะกับผู้ที่มาเกณฑ์ทหารเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยรู้สึกอะไรยังไงในวันนี้
เนาะ ในส่วนตัวหนูไม่อยากเป็นเพราะว่าหนูอยากทำงานในด้านอื่นมากกว่าการเป็นทหารนะคะ ก็ให้คนที่เขาแบบชอบอย่างเงี้ยสมัครเอาดีกว่าเนาะ
แล้วกับเกี่ยวกับการอ่าคัดเลือกทหารเนี่ยเราอยากให้มีหรืออยากให้ยกเลิกครับ
ค่ะ ที่จริงสมควรจะยกเลิกดีกว่าค่ะเพราะว่าบางคนเขาแบบไม่ได้อยากเป็นก็มาอย่างเงี้ยค่ะทั้งผู้ชายทั้งไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นกระเทยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากมาหรอกค่ะ มันเสียเวลาจริงๆ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ก็ให้ข้อมูลใช่ไหมก็บอกว่าส่วนตัวนะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นมันเสียเวลาเขาก็อยากจะให้ยกเลิกของการเกณฑ์ทหารขออนุญาตนะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะคะดิฉันเรดาร์พังแล้วนะคะน้องน่ารักมากแล้วก็สวยมากๆด้วยอุ้ยเขินเลยเขินเลยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เชื่อว่านะคะ หนุ่มๆหลายคนเนี่ยเรดาร์พังเหมือนดิฉันแน่ๆนะคะจากอุบลราชธานีไปดูกันต่อนะคะที่โคราชกันหน่อยโคราชเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมโคราชนะคะก็มีสาวประเภทสองนะคะหรือว่า แอล จี บี ที คิว เนี่ยก็มาเกณฑ์ทหารด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเขตตรงนี้เนี่ยอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นะคุณผู้ชมบัวใหญ่ก็มีชายธงชายแท้มีสาวประเภทสองก็มายื่นหลักฐานในการทำการคัดเลือกแล้วก็มีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติเนี่ยก็มาอุ้ยคุณผู้ชม จับมา ถึงขั้นนะคะ โอ้โห เจ้าหน้าที่ต้องกอดเอาไว้ เข่าอ่อนจะร่วงลงกับพื้นเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ทหารบกผลัดที่หนึ่ง เก้าห้าอวิรุธกับเก้าหกวีรวัฒน์พลอย
โอ้ย ขนาดดิฉันอ่านข่าวไปได้ฟังเสียงบรรยากาศไปพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะดิฉันก็ขนลุกขนชันเลยนะ อะไรนะทหารเกณฑ์ผลัดที่หนึ่ง ก็ไม่แปลกใจนะที่เขาจะเข่าอ่อนเขาก็ลุ้นกันอยู่แหละจะดำจะแดงนะคุณผู้ชมเสียงกองเชียร์ที่อยู่รอบข้างเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศในการคัดเลือกทหารเกณฑ์ ในพื้นที่บัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศพี่น้องประชาชนนะคะที่เขาก็มารอลุ้น เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสีสันกันหน่อยว่าเป็นยังไงที่บัวใหญ่นะ
ดำ ดำหนึ่ง ดำ ดำเจ็ดคมกริบกับแปดกำพลพลอย
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะบางท่านเองก็มายื่นขอเข้ารับไปรับราชการทหารก็มีจำนวนมากเหมือนกันบางคนก็ถึงขั้นเนี่ยตัดทรงผมทหารมารอคัดเลือกแล้วก็ยื่นใบสมัครไว้แล้วด้วยแต่บางท่านเนี่ยที่เขาอยากเรียกว่าเสี่ยงดวงใช่ไหมเขาก็จับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะก็ดำก็แดงก็ว่ากันไปนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ยังคง นะคะอยู่กันที่ นะคะนะคะอ่ะอ่ะคุณผู้ชมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะนี่ก็บรรยากาศต่างๆบรรยากาศต่างๆนะที่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ ดูข่าวจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ